เราทำได้ พี่เหน่งก็ต้องทำได้ เทคเดียวผ่าน
เทคเดียวผ่าน
ไม่มีทาง มาดูกันว่ากี่เทค
มาดูกัน เทคที่หนึ่งเริ่ม
พี่เหน่งสู้สู้สองเริ่ม
หายได้
สู้เขาพี่เหน่งสู้ สวยมากสามสาม
เชิญเลยครับ เออคุณคุณนั่นแหละ
อ่าสวยมากค่ะสี่เริ่มเป็นกำลังใจให้พี่เหน่งกันค่ะห้า
หกเราต้องซื้อหวยถูกกันแหละตอนนั้น
โอ้เย้
ขอบคุณค่ะ
เก่ง
เก่งมา
กำลังใจการโกยปุ๋ยสำคัญนะ
ก ใช่ บอกเลยว่าโกยปุ๋ยอะยากนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
เออ โกยปุ๋ยต้องกระดกลิ้น
กระดกลิ้นด้วย กระดกลิ้นหรือเปล่าเมื่อกี้
กระดกลิ้น
ใช่ มันต้องควบ
รอเรือรอลิงควบกล้ำ
ควบกล้ำนิ้ว